สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้กลับมาพบกับกิจกรรมเกมการศึกษาอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูนะคะมีเกมให้เด็กๆเล่นอีกเช่นเคยนะคะ คุณครูจะส่งลิงก์ไปให้เด็กๆเนี่ย2ลิงก์นะคะ ลิงก์แรกเป็นวิดีโอสาธิตการเล่นเกมนะคะ อีกหนึ่งลิงก์จะเป็นลิงก์สำหรับเด็กๆเข้าเล่นเกมนะคะ ที่เป็น Word Wall ให้เด็กๆ ที่เป็นรูปมือชี้ลงมาให้เด็กๆกดลิงก์ตรงนั้นสำหรับเข้าเล่นเกมนะคะ จากนั้น พอกดเล่นเกมปุ๊บเด็กๆก็จะปรากฏหน้าต่างแบบคุณครูแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยพิมพ์ชื่อจริงนะคะ พิมพ์ชื่อจริงของเด็กๆเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยอนุบาลชั้นอะไร อนุบาล1ทับนะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ จากนั้น พิมพ์คำว่าเลขที่ อย่าลืมคำว่าเลขที่นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยพิมพ์นะคะ เลขที่ของเด็กๆเองเลยนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างนะคะ จากนั้นกดคำว่าเริ่มสีฟ้าเลย เด็กๆเห็นสีฟ้าไหมคะ กดเริ่มเลย จากนั้นหน้าจอก็จะมาปรากฏแบบนี้นะคะ เป็นเกมจับคู่ภาพพยัญชนะฟอฟันถึงวอแหวนนะคะ เด็กๆท่องฟอกอไก่ถึงฮอนกฮูกจบไหมคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ เราจะท่องจับคู่ภาพพยัญชนะฟอฟันถึงวอแหวนนะคะ จากนั้นกดคำว่าเริ่ม เด็กๆเห็นรูปภาพทางขวามือไหมคะ รูปอะไรเอ่ย รูปแรก รูปยักษ์นะคะ เด็กๆก็ลากยอยักษ์ไปวางข้างหน้ารูปภาพแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นรูปอะไร รูปเรือนะคะ รูปเรือลากรอเรือมาใส่เรือแบบนี้ เห็นรูปเรือสำเภานะคะ ก็ลากพอสำเภาไปใส่แบบนี้นะคะ ที่เหลือเนี่ยเด็กๆทำเองนะ นั้นครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ จากนั้น นะคะ เด็กๆลากเสร็จครบหมดแล้วนะคะ ตรวจดูให้เรียบร้อยว่าเด็กๆทำถูกต้องหรือไม่นะคะ จากนั้นกดส่งคำตอบเลย โปรแกรมนะคะก็จะตรวจคำตอบให้เด็กๆเองเลยนะคะ แล้วก็จะโชว์นะคะ คะแนนที่เด็กๆได้ทำนะคะ เด็กๆทำได้เท่าไหร่ แล้วก็ ระยะเวลาที่เด็กๆทำได้เท่าไหร่ นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ